สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะเรามาอัปเดตกิจกรรมของ ทีมงานเขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายกันต่อนะฮะ หลังจากในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้ อัปเดตในเรื่องของการพัฒนานะจิตอาสาในเรื่องของการกำจัดต้นไม้ยราบยักษ์นะฮะรอบหนองเล็งซ้ายแล้วก็ พื้นที่ที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าหนองเล็งซ้ายได้รับผิดชอบก็คือ บริเวณ ทางเข้าหน้าสำนักงานครับแล้วก็ช่วงบ่ายครับ หัวหน้าวราริศก็ได้มีภารกิจมอบหมายให้กับทีมงานแห่งหนึ่งภารกิจนั่นก็คือการปลูกต้นไม้นะฮะ และดำเนินการไปเกือบจะแล้วเสร็จแล้วฮะตอนนี้ ต้นไม้ชนิดแรกเขาจะเป็นมีการปลูกต้นซักนะฮะ เนี่ยน่าจะจำนวน ห้าถึงหกสิบ ต้นได้นะฮะ บริเวณที่ปลูกต้นซักนะหัวหน้าก็จะมาปลูกแซมๆใต้ต้นสแกนะซึ่งเป็นพื้นที่ป่าเดิมนะฮะ ที่ลงเหลือจากการถมดินในการขุดรอกหนองครับก็จะมีการปลูกแซมนะฮะ อันนี้ก็เป็น กล้าไม้ชนิดที่หนึ่งครับนี่ฮะก็จะมีปลูก เพื่อฟื้นฟูมันนะฮะแล้วก็สร้างความหลากหลายให้กับป่าตรงนี้ด้วยนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันจะมีสแกนะเป็นหลักอยู่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะมาดูครับว่าอัน ต้นไม้แห่งหนึ่งชนิดนะเป็นพืชแห่งหนึ่งชนิดที่หัวหน้าวราริศ คิดว่าน่าจะมี ผลนะฮะในการช่วยควบคุมการแพร่พันธุ์ของไมยราบได้ ก็เลยนำมาลองปลูก ให้มันสู้กันดูครับโดยใจวิธีธรรมชาติครับส่วนจะเป็นก้าไม้อย่างนั้นเดี๋ยวเราลองมาดูครับว่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่มปลูกไปถึงไหนกันแล้วนะครับผม มุมนี้ก็จะเป็น นอไร่ที่หมูเฮาเคยปลูก ไปเมื่อแล้วนะแล้วก็จะมีต้นมอนนะฮะ ต้นมอนนะตัวปลูกเป็นแนว แล้วก็เขามีลวดลวดหนามกันวัวควายเข้ามาย่ำแปลงผักด้วยนะนี่ผมขออนุญาตป้าท่านผู้ชมหลอดหัวหนามนะ อันนี้จะรู้สึกว่าเป็น หัวหนามตีลุดน่าจะเกิดจากการเข้ามาเก็บเห็ดโคนของชาวบ้านด้วยนะนี่ บริเวณนี้นะฮะค่อนข้างจะมีความอุดมสมบูรณ์ครับเห็ดโคนนี่ขึ้นทุกปีครับชาวบ้านนี่ได้เก็บกินเก็บขายกันหลายมือเลยทีเดียว นี่ฮะเป็นต้นตี หัวหน้าได้ลง ทำการปลูกมัน เพิ่มขึ้นนะฮะ เป็นการทดลองใจพืชกับพืชสู้พืชครับ นี่ ปลูกแซมเข้ามาครับบริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณที่เฮาเคยเพียวไมยราบมาล่วงหน้าก่อนนั่นแล้วนะแล้วก็มีการนำพืชชนิดที่ผมกล่าวถึงตะกี้นะฮะมาปลูกคุมไว้ ส่วนบริเวณนี้นี่ยัง สู้มันมาได้เตี้ยสู้มันแป้เตี้ยนะก็เลยใจวิธีใจพืชคุมพืชครับ จำนวนน่าจะเกือบร้อยต้นเลยทีเดียวครับตอนนี้เขาดำเนินการไปน่าจะประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ พักแล้วก็ครับนี่โอ้โหสวัสดีครับหัวหน้าครับ โอ้โหอันนี้ภารกิจ เขตห้ามล่าคืออย่างครับ <laughs> เครื่องพังแล้วก็
เครื่องบุพังเตี้ย น็อตหาย
<laughs> น็อตหาย โอ้นี่
วันจะได้มันน็อตก็หาย
<laughs>
ไหมจ้ำหลุมหันโลนหันโป๊ะ
ดินค่อนข้างแข็งนะหัวหน้ามันเป็นหินนะครับ
เออ
มันดินบักแข็งมันดินเหนียว
เป็นดินเหนียว
เป็นดินดาดนั่นแหละ
ครับอืม
เขากำลังจะสร้างพื้นที่สีเขียวสำหรับ
ครับ
เอ่อใกล้
เออลืมน้ำมันมา
พืช
ครับ
คุ้มพืช
ครับ
ผมเราบอก
ตะกี้ผมป้าท่านผู้ชมไปดูอันต้นซักที่หมูเขาปลูกเมื่อกี้นะครับ
เคนจัง
จำนวนประมาณห้าสิบต้นได้ครับผมนะ ถึงร้อยครับ
เคนจังน้ำมันอยู่แต่แดนเนาะ
บ่ถึงบ่ถึงไอ้นั่นคือ เอ่อพยายามจะ ทำเป็น ปลูกไว้ในช่องว่างของต้นสแกนาเพราะตอนนี้สแกนามันจะขยายเพราะนั้นต้องเอา ไม้ตัวที่เป็นไม้ใหญ่กว่ามันมาเบรกไว้ก่อน
ครับ
ก็เลยเอาไม้ซักมาลง
อ๋อ
อืม
นี่ก็เป็นแหมวิธีหนึ่งนะครับผม
คือเขาพยายามจะเอ่อ ปลูกแบบ ให้มันให้ให้ให้ธรรมชาติ
ครับ
อยู่ธรรมชาติแล้วก็เดี๋ยวให้เขา เอ่อ แข่งแย่ง
ฮะ
แสงกันเอง
ครับ
ซึ่งอาจจะ ช่วยให้เก้าต้นไม้อย่างไม้ซักเนี่ยมันเป็นไม้ที่ต้องการแสงค่อนข้างเยอะ
ครับ
มันมันอาจจะ พอมันมันมีแสงลำไรลำไยอยู่ข้างบนเนี่ย
ครับ
อาจจะ ดึงให้มัน ขึ้นได้เร็วกว่าปกติ
อืมครับสร้างผืนป่าให้เร็วขึ้นครับอ่า
อ่า
ตอนนี้ก็เครื่องเขาพังไปหนึ่งเครื่องนะครับนี่เจาะมาตั้งแต่บ่ายแล้วตอนนี้โอ้เกือบเย็นแล้วครับ เจ้าหน้าที่ก็พักเหนื่อยกันก่อนนะ บริเวณตีปลูก เดี๋ยวผมขออนุญาตพาท่านผู้ชมไปดูกันนะครับนะ บริเวณที่หัวหน้า พืชปลูกคือแซมเข้าไปในกลาง ไม้ลาบเลยมั้งครับ
ใจ
เผื่อให้มันลองเจริญเติบโตมาคุมกันดูครับ
อ่าเพื่อให้มันแข่งกันดูเพราะว่า
อ่า
เอ่อต้นปอก็คือมันเป็นไม้ไม้เบิกน้ำตีเป็นไม้ตีเป็นไม้เบิกน้ำเป็นห้องไม้เบิกน้ำตี จะเข้ามายึดครองพื้นที่
อ๋อ
ก่อน เพราะว่าเขา เหมือนกับเจริญเติบโตได้ดีแล้วก็ทน
ครับ
เราก็เลยต้องลองเอามาสู้กับ ไอ้ไมยราบดูเพราะไมยราบนี่มันสุดยอดอยู่แล้วในเรื่องของ
ครับ
การยึดครองพื้นที่
ราชพืช <laughs> ไอ้ต้นอย่างครับตีหัวหน้าเอามาปลูกเมื่อกี้ไอ้ปอปอสา
ปอสา
ครับ
หนังสา
คุณสมบัติของมันก็คือ
ปอสา
ครับ
มันเป็นไม้ที่ เราได้มาจากเอ่อแถวแถวหนองด้วยไง
ครับ
เราได้มาจากเพราะว่ามันมันขึ้นได้ในหนองไว้นั่น ในสภาพดินที่ ใกล้เคียงกันมันน่าจะขึ้นได้
อืม
ครับ
ครับ
ลองไปเรื่อยๆครับ
ครับ
เพราะว่า งานปราบไมยราบงานใหญ่ รอเขาอยู่
ครับผมอ่าอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้หัวหน้าตัวนี้แล้วครับ แล้วก็ฝากท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ทีมงานเคทำล่าสัตว์ป่าหนองเล็งทรายด้วยนะครับผม ขอบคุณหัวหน้าครับผมครับ วันนี้ภารกิจ สิบสอง สิงหานะ วันแม่ของเขาก็ พยายามจะทำกิจกรรมร่วมกันหลายๆอย่างเลยฮะ ก็ นี่ฮะเรามาดูครับเครื่องไม้เครื่องมือ ปลูกไปกี่ต้นแล้วเนี่ยเราสังเกตจากถุงดำด้วยนะฮะนี่ อันนี้ก็จะเป็นต้นปอสานะฮะ เพาะไว้เพื่อเอามาปราบไมยราบนะฮะ นี่คือเป็นจำนวนถุงที่เขา ได้ปลูกลงไปนะ สังเกตดู นี่ครับ นอกเหนือพื้นที่จากที่เราดูเมื่อกี้เราก็จะมีพื้นที่ที่อยู่ระหว่างกลางต้น ไมยราบเนี่ยก็จะมีการ ขุดปลูกดินหมู่นี้นี่จะเป็นดินที่ขุดยากครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่เป็น กองหินกองทรายที่ มาตั้งฐานไว้สำหรับผสมปูนในการสร้าง ประตูระบายน้ำนะฮะ ก็เลยเป็นพื้นที่ที่ ค่อนข้างจะขุดยากแข็งนะฮะนั่นจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เครื่องเจาะของเขาได้ ลุไปแล้วหนึ่งตัวนะฮะ ส่วนพื้นที่ตั้งนอกนี่ ก็มีการใจจอบใจ เขาเรียกว่าอีปริกนะฮะ เป็นฮิตหรือบางคนเรียกว่าฮีเตอร์นะฮะ เป็นเครื่องเจาะขุด ดินแข็งนะฮะ เอามาช่วยขุด ก็ถือว่า เป็นงานค่อนข้างยากนะครับ ด้วยกำลังของเจ้าหน้าที่ที่มีจำกัด แล้วก็เครื่องมือจำกัด แล้วก็งานตีนัก แล้วก็ เขาเรียกว่า ภารกิจที่ค่อนข้างจะต้องใจกำลัง สูงนะฮะ แต่เคทำลาคิดว่าจะพยายามทำดีที่สุดครับ ก็ด้วยการนำของหัวหน้าวราธิชัยสารก็ เขาจะเป็นกำลังใจให้ ทีมงานเคทำลากันต่อไปนะฮะ แล้วก็อย่าลืมคอยติดตามคลิปหน้าครับ เขาจะมีอย่างมาอัปเดตแถมก็คอยติดตามในช่อง YouTube ของเขาครับ G-Folk Sport ครับผม คลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ